สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Pokemon Battle ในเกม Pokemon Sword and Shield นะครับผม เดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับกับทีมของซาโตชินะครับจากโปเกมอนอนิเมะภาคเจอร์นี่นะครับ เรามาเจอกับทีมมีซาเชียนเซอร์เนอัสนะครับมิมิคิวคิวคอนอโลล่าฟอร์มโอรอนเกะแล้วก็อาชิเรนนะครับ ก็มีเทพใหญ่ 2 ตัวนะเป็น Series 12 นะครับ แล้วก็เป็น Mono Fairy นะ ทุกตัวนะครับ มีธาตุ Fairy โอเค น่าสนใจนะครับ มา โอ้โห ถ้าเกิดเป็น Fairy นี่ก็ ค่อนข้างจะแพ้ทางอยู่นะครับ แพ้ทีมซาโตชิแพ้ Fairy 3 ตัว แล้วเก่งก้าตัวนี้ไม่ได้ติด Sludge Bomb มาด้วย น่าจะยากอยู่นะครับ โดยเฉพาะการ set up ของ เซอร์เนอัสนะ เอาล่ะ เราทำไงดี ยังพอมีลูคาริโอนะครับ ที่มีเหล็ก หรือไม่ก็ลุ้นG-Max Volt Crash ของปิกาจูนะ อาจจะพอช่วยได้บ้าง ถ้างั้นผมจะเปิดด้วยปิกาจูเกงก้า ด้านหลังเป็นลูคาริโอนะครับ แล้วก็ อูโนรากอนนะครับ โห ยากอยู่ มาดูกันนะครับ <laughs> คือยังไงก็หลีกเลี่ยงเทพใหญ่ยากนะ ในช่วงนี้นะครับ ที่เป็น format ของ Series 12 อ้าวเขาส่งคิวคอนแล้วก็อาชิเรนนะ เฮ้ย เดี๋ยวเขาจะไม่เอาเทพใหญ่ลงมาหรือเปล่า แบบแฟร์ๆ แต่ก็น่าจะไม่ <laughs> ด้านหลังน่าจะเป็นซาเชียนเซเนอัสนะครับ โอเค เอาล่ะ คิวคอนเนี่ยสามารถเปิด Aurora Veil ได้ หรือเราถล่มเลยไหม แต่พอซาเชียนมาปุ๊บเนี่ยก็โหรอตบปิกาจูเลยนะ แต่ผมว่าเราก็ลุยเลยแหละนะ อย่าไปคิดมาก ก็คือเดี๋ยวแปลงร่างนะครับ แล้วก็ Volt Crash ไปที่ ตำแหน่งอาชิเรนนะครับ แล้วก็Shadow Ball ครับผม หรือไม่เราก็ Trick Room รอไว้ก่อนก็ได้นะ ผม Shadow Ball ก่อนแล้วกัน คือถ้าเกิดว่าเซอร์เนอัสหรือซาเชียนลงมาเนี่ยแล้ว ปิกาจูได้ออกก่อนเนี่ยผมว่ามันก็ยังพอโอเคอยู่นะครับ หรือว่าเมื่อกี้เราควร Trick Room ว่ะ หรือผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า อาชิเรนจะเปลี่ยนร่างไหมนะครับแต่น่าจะไม่นะ อาจจะรอเซอร์เนอัสด้านหลังนะครับ อ๋อดูเหมือนเขาเปลี่ยนร่างเหมือนกันนะครับโอเค ถ้าแบบนี้เนี่ย Volt Crash จะ จัดการได้หรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าเขาน่าจะ กางท่า Aurora Veil นะครับและมันจะทำให้ อาชิเรนถึกขึ้นด้วยนะครับผม แล้วคือแปลงร่าง Dynamax ด้วยนะก็น่าจะทน Volt Crash ได้นะครับ แต่เราก็ยังพอลุ้นในส่วนของ ติดชาได้อยู่นะ Shadow Ball เปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ Aurora Veil โอเค ก็จะเป็นท่าที่จะเป็นท่ากลาง barrier นะครับเพิ่ม พลังป้องกันทั้งฝั่ง Defense และก็ Special Defense นะครับแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยก็คือจะต้องมีสภาพอากาศ Hailstorm เปิดอยู่นะครับ Volt Crash ใส่อาชิเรนนะครับต้องบอกว่า ไม่แรงเลยนะครับ <laughs> ฝั่งคิวคอนนะครับมีลัมเบอรี่นะแล้วก็อาชิเรนติดชาไปนะครับก็ถือว่า นะพอมีดวง บ้างนะครับ โอเค รอดไปนะฮะ ทีนี้เนี่ย ยังไงดีใช่ไหม โอเคผมยังต้องระวังซาเชียนเซเนอัสด้านหลังอยู่ดีนะครับเพราะงั้นเนี่ย เฮ้ยหรือว่าเรามีลูคาริโอไหมลูคาริโอมัน ได้ออกก่อน ถ้าเกิดเป็น Choice Scarf นะถ้าเซเนอัสยังไม่ได้ buff ดูจาก Volt Crash เนี่ยโห อีกทีหนึ่งน่าจะไม่ KO ด้วยซ้ำ หรือเราใช้ Max อื่นดี Max Geyser เปิดฝน ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่ เอาเป็นว่าผมก็ Volt Crash ต่อนะครับแล้วก็ คราวนี้ตีคิวคอนแล้วกัน กะว่าจะ KO ให้ได้นะครับ แล้วก็ Shadow Ball ไปที่อาชิเดนนะครับลดในส่วนของ Special Defense ได้อยู่ได้อยู่ คิวคอนมี Rain Dance ด้วยนะครับว้าวก็คือเปิด Aurora Veil ก่อนแล้วก็ต่อด้วย Rain Dance นะน่าสนใจนะครับก็คือทำ combo ให้กับตัวอาชิเรนนะครับผม โอเคปิกาจูนะครับ Volt Crash ไปที่ตำแหน่งคิวคอนนะครับแล้วก็ KO ไปได้ เราหวังติดชาได้หรือเปล่า เรียกได้ว่าพึ่งดวงกัน <laughs> แม็กไกเซอร์นะครับในฝนจากอาชิเดนโดนละปิกาจู ไม่รอดนะครับโอเค ปิกาจูนี่คือโดนอะไรก็น่าจะ KO นะครับ เพราะว่ามันบางมากๆ เอาล่ะทีนี้แล้วยังไงต่อใช่ไหม มาผมไม่รู้ว่าเขาจะเล่นซาเชียนเซอร์เนอัสหรือเปล่านะครับ เฮ้ยอาจจะไม่ก็ได้นะ โอรอนเกะนะครับ โอ้เขาจะส่งมาแฟร์ๆหรือเปล่า ถ้าเกิดอีกตัวเป็นมิมิคิวเนี่ยก็แปลว่าเขาไม่ส่งเทพมานะครับ เอาล่ะทีนี้ Meteor Mash Icy Wind ผม Meteor Mash โอ้ตอนนี้อาชิเดนคือถึกมากๆนะฮะ ผม Meteor Mash โอรอนเกะนะครับ แล้วก็ ผม Icy Wind ได้ ผมAlly Switch ได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยาก save ลูคาริโอนะ เขาอาจจะเล็งลูคาริโอก็ได้นะครับ ที่มันอันตรายกว่า แล้วก็เป็นตัวธาตุเหล็กนะครับ แต่ว่าโดน Fake Out นะครับ แต่ลูคาริโอมี Inner Focus นะ เพราะงั้นเนี่ย ยังไงก็ได้ตีนะครับ โอ้ก็ Fake Out ลูคาริโอแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเล็งตำแหน่งเกงก้าก็ได้นะ ถ้างั้นเนี่ย Ally Switch อาจจะ fail นะครับ <laughs> แย่ละอ๋อแต่อาชิเดนติดชาอีกรอบหนึ่งนะ ว้าว เรียกได้ว่า ปิกาจู ส่งผลมาได้ดีมากนะครับ มีดวง โอเค ทีนี้เรา Shadow Ball มาเกงก้า Shadow Ball โอรอนเกตเนี่ยโดนอีกรอบหนึ่งก็น่าจะ KO ด้วย Meteor Mash นะ หรือ Shadow Ball คือ Shadow Ball มันโอรอนไม่เข้าโอรอนเกต แต่ว่าตีอาชิเดนก็ไม่ KO เหมือนกัน หรือไม่ก็ต้องอาจจะต้องเก็บอาชิเดนก่อนหรือเปล่า ผมว่าผมเก็บอาชิเดนก่อนดีกว่า ไม่เสี่ยงแล้วกันนะ ก็คือผมจะ Meteor Mash ตำแหน่งอาชิเดนนะครับ คือถ้าเกิดอาชิเดนได้ออก turn เนี่ย น่าจะแรงมากๆโดน Sucker Punch ก่อนนะครับ ทางนั้นก็ไม่รอดนะครับสำหรับ เก่งก้าโอเค แล้วก็ Meteor Mash นะครับ จิ้มไป <laughs> ถึกมากเลยนะ แล้วก็ติดชาอีกรอบหนึ่งนะครับ ว้าว คือเป็นเกมที่แบบว่า โอ้โห ดวงแล้วดวงอีกนะฮะ เอาวะ คือ มีตัวช่วยขนาดนี้แล้วต้องไปต่อนะฮะ ทางนั้นผมจะ Fishes Rend นะครับ ไปที่โอรันเกะนะ แล้วก็ Meteor Mash นะครับ โอ้คือบาเรีย ถึกมากเลย Sucker Punch อีกรอบนึงนะครับผม ใส่ มังกรน้ำนะครับ แล้วก็ Meteor Mash รอบนี้ จัดการอาชิเรนไปได้นะครับ แล้วก็ Fishes Rend Choice Band ในฝนนะครับ ยังไงก็ไม่รอดแน่นอน ทีนี้เหลืออีกตัวหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเทพใหญ่ อย่างเซอร์นีอาสเนี่ยเราก็มีลูคาริโอนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นซาเชียนผมว่า อาจจะน่ากลัวอยู่ เป็นมิมิคิวนะครับ โอเค ก็ต้องบอกว่า ขอบคุณทางฝั่งเขานะครับ ที่ส่งตัวมาแบบแฟร์ๆเฮ้ยขอบคุณมากเลย <laughs> แต่เราก็มีดวงพอสมควรนะที่อาชิเรนเนี่ยติดชาไปหลายรอบนะครับ ถ้าเกิดว่าอาชิเรนได้ออกเธอเนี่ยผมว่า น่าจะชนะยากนะครับ น่าจะชนะยาก โอเค เกมนี้ผมก็ขอรับไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อนมันยังไม่จบมันยังไม่จบ แต่ว่าโดน Meteor Mash อีกรอบนึงก็น่าจะเรียบร้อยนะ ติด Burn ไปนะครับทำให้ Fishious Rend ไม่ KO นะครับ แต่ว่าอีกรอบหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อยนะครับผม เขาเห็นทีมนี้แล้วแบบเฮ้ยไม่มีเทพใหญ่นี่หว่า ทางนั้นเราก็ส่ง ตัวที่ไม่ใช่เทพใหญ่มาด้วยนะฮะ แล้วก็ปิดด้วย Meteor Mash นะครับโอเค ติดชาเนี่ยคือถ้าเกิดไม่ได้ออก turn แบบสัก2ครั้งนะถือว่าเป็นอะไรที่ ก็ซวยอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า ความเจ๋งของ Gmax Volt Crash นะครับทำให้อีกฝั่งติดชา2ตัวเลยนะครับแล้วก็ต้องมาปวดหัวกับ RNG นะฮะ มาเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย มาทีมนี้นะครับผมโอ้โหรวมมิตร เทพใหญ่ มี3ตัวนะ แล้วก็มีเทพเล็ก Ultra Beast นะครับ เทคังงูยะนะครับผม อาคุจิคิง วูลาโอสนะครับซีการ์ดไวคิวเรมแล้วก็มิวทูนะครับ เอาว่ะ ปิกาจูรวมๆก็เจอซีการ์ดน่ากลัวอยู่นะครับ เอาเป็นว่าเกงก้าลีดโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไคริวเนี่ยก็เจอไว้คิวเรมนะ เดายากว่าเราจะเจอลีดแบบไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไว้คิวเรมเนี่ยลูคาริโอจะดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นซีกาเนี่ย ไคริวก็ดูโอเคกับอูโอโนรากอนนะครับ ผมขอเลือกเป็นลูคาริโอแล้วกันนะ ลูคาริโอเก่งก้า แล้วก็ด้านหลังเป็น ไคริวนะครับ แล้วก็อูโนรากอนลองเล่น อาจจะเล่นเป็นแบบว่าไคริวช่วงหลังนะครับ เป็นแปลงร่างไคริว มาทั้งคิวเรมแล้วก็ซีการนะครับ โอ้โห กลายเป็นว่าโดนซีการถล่มอีก เรา close combat อัดคิวเรมได้ เอาเป็นว่าผม close combat คิวเรมแล้วก็ เดี๋ยว Icy Wind รอไว้ก่อน ซีกาจะเป็น policy ปะเนี่ย ด้านหลังเป็นไคริวโวโนรากอน หรือไม่เราก็เปิด Trick Room ให้โวโนรากอน ไล่ฟาด ได้เหมือนกันนะ ผม close combat นะครับ แล้วก็ Icy Wind แล้วกัน ไม่มีใครเปลี่ยนร่างนะครับผม เดี๋ยวฝั่งเขาจะมาเล่นเปลี่ยนร่าง แล้วก็ Icy Wind นะครับ โอเค งั้นก็จัดการทางฝั่งของคิวเรมไปนะ แล้วก็ลดซีขาดไปครึ่งหลอดเลยนะครับ เพราะว่าแพ้น้ำแข็ง 4 เท่านะครับ แต่แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น RB Power Construct นะ เขาจะเปลี่ยนร่างนะครับ แลน อะไรนะ ดูไม่ทันเมื่อกี้แลนรัด ก็เป็นหนึ่งในท่าประจำตัวของซีการนะ มีหลายท่ามากนะครับ แล้วก็เป็น Power Construct นะ โอเคมาแล้ว ลูคาริโอโดน KO ไปนะครับ แล้วก็ เกงก้าเหลือ Focus Sash เดี๋ยวผมส่งอูโอโนรากอนลงมาแล้วกัน คือพอเปลี่ยนร่างเป็นซีการ์ดร่าง 100% ปุ๊บเนี่ยเลือดมันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วFishes Range อาจจะดีไม่พอก็ได้นะ ผมว่าเขาอาจจะเปลี่ยนร่างซีการ์ดเลยนะครับ โอเค เอาเป็นว่าผมก็ Fishes Range ซีการ์ดแล้วก็Shadow Ball ไหม หรือเราเปลี่ยนร่าง โอเค โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมเปลี่ยนร่างก็ยังไงอยู่ เลือดหนึ่ง ก็เดี๋ยว Icy Wind นะ Icy Wind อีกรอบหนึ่ง เขาไม่เปลี่ยนร่างนะ โอเค งั้นเราก็อาจจะไม่เปลี่ยนร่างด้วย แฟร์ๆ <laughs> แบบนี้ก็โดน Fishes Range KO นะ ลาก่อน แล้วก็เกงก้าไวกว่ามิวทูเดี๋ยวนะ มิวทูเนี่ยมัน speed 130 ถูกปะเจอเกงก้าไวกว่ามิวทูนี้ อาจจะอนุมานได้ว่าทีมเขาไม่ได้ลง EV มาแบบcompetitive มิวทู130 โอเค แล้วก็ KO ซีการ์ดไปนะครับ ส่งไคริว ลงมา แล้วก็ตัวสุดท้ายของเขาเป็นวูลาโอสนะครับธาตุความมืด ตอนนี้มิวทู speed -1 เอาเป็นว่าผมก็ Fishes Range ต่อนะครับ ใส่มิวทูแล้วกัน แล้วก็ ผมแปลงร่าง <laughs> เดี๋ยวมาเล่นแบบไม่แปลงร่าง ถ้างั้นก็น่าจะ ไม่มีปัญหาหรือเปล่านะฮะ เอ้ยเขาอาจจะเปลี่ยนร่างมิวทูก็ได้ คือเราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเล่นแปลงร่างหรือไม่แปลงนะครับ เดี๋ยวเขาแปลงมิวทูขึ้นมาก็ยังไงอยู่ นั่นไง อาจจะได้แบบว่าก็แปลงร่างนั่นแหละนะ <laughs> มาเกมยังไม่จบนะครับถึงแม้ว่าจะดูดีเลยทีเดียว เป็นเออร์ชิฟูนะ ไม่รู้ว่า speed มิวทูที่ลดลงมาเนี่ย โอโนรากอนจะได้ออกก่อนหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไคริวออกก่อนเนี่ย ก็พอมีลุ้นนะครับดูแล้วแบบเฮ้ยอาจจะไม่ใช่มิวทูที่ลง speed มาอะไรแบบนี้ แล้วก็ Max Airstream นะครับลดไปเยอะเลยเพราะว่าแพ้บินนะครับสำหรับทางฝั่ง บูลาโอสนะครับแล้วก็ Fishes Rend นะครับปาดไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยนะครับ One Blow นะครับ โป้งเดียว ไม่ KO นะฮะ เอาว่ะ ทางนั้นก็ จบกันไปนะครับผม ทีมนี้นะครับโอ้โหน่าจะจัดเต็มอยู่ บัตเด็กขี่ม้าดำนะครับซาเชียน โดราเพานะครับโรบูชิน กาโอกาเอ็นแล้วก็อามาโจนะครับ เอาว่ะ น่าจะโดนตบยับ โอเคอีกเกมแบบเข้มๆนะครับ ถ้าเป็นบัตเด็กใช่ไหม ต้องส่งเกงก้า ไปอีกแล้วหรือเปล่า คราวนี้เนี่ยกีกาไนท์อาจจะพอได้ทำอะไรบ้างนะ เอาเป็นว่าผมเลือก ลูคาริโอกับเกงก้านะครับ ตัวที่แบบว่าไวสุด เกงก้า speed ไวนะครับแล้วก็ลูคาริโอมี Choice Scarf มันทันบัตเด็กปะ หรือไม่ทันวะ หรือเราควรเล่นไคริโอ Max Airstream ไคริโอเนี่ยใช้ได้อยู่นะ ผมว่าไคริวดูโอเคกว่า แล้วก็ด้านหลังเป็นมาคราวนี้เป็น เนกิกาไนท์นะครับ เนกิกาไนท์เนี่ยก็ตีในส่วนของ กาโอกาเอ็นได้นะแล้วก็เขามีผี2ตัวก็ตีได้นะครับ เป็นบัตเร็กแล้วก็ โรบุชินนะครับ ยังไงกันครับเนี่ยลีดนี้ โหเปิด Trick Room ลำบากอีก โรบูชินมัน speed ช้านะครับ แต่ถ้าเกิด lead มาเนี่ยก็เจอ Max Airstream ของไคริวนะ ทางนั้นผมIcy Wind นะครับ แล้วก็ Airstream อาจใส่โรบูชิน หรือโรบูชินจะเปลี่ยนร่าง <laughs> ก็ได้เหมือนกันนะ ฝั่งผมเปลี่ยนร่างนะครับแปลว่าฝั่งเขาไม่ได้เปลี่ยน หรือเราจะเจอเป็นแบบpriority แล้วก็ ถ้าแบบ priority บวกกับ Astro Barrage นั้นก็น่ากลัวอยู่ ใช้ท่า Psychic นะครับตีใส่เกงก้าเลย แต่ว่าเขา คงจะ อัดเกงก้านะครับ แล้วก็ Icy Wind นะครับผม ไม่แปลงร่างแบบนี้ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวโรบูชิน แล้วคือเราได้ buff speed นะครับแล้วโดน Icy Wind ลดไปด้วยนะครับแบบนี้เนี่ย ไคริวน่าจะไวกว่าทางฝั่งบัตเด็กแน่ๆนะ เฮ้ย พอมีลุ้นพอมีลุ้น เปิด turn แรกมาแบบนี้เนี่ยเราพอได้ลุ้นนะครับ แล้วก็ซาเชียนนะ เกงก้าบวก1นะครับเพราะงั้นเนี่ยควรจะ ไวกว่าซาเชียน ฝั่งเขาเนี่ยก็บัตเด็กเปลี่ยนร่างได้อยู่ ด้านหลังอีกตัวหนึ่งมีอามาโจดาพาวแล้วก็กาโอที่เป็นไปได้ แล้วก็ด้านหลังผมมี2ตัวนี้ คำถามคือผมจะใช้อะไรดีใช่ไหม ระหว่าง Icy Wind กับ Shadow Ball อัดบัตเด็กไปเลย Play Rough ของซาเชียนก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน เอาเป็นว่าผม Shadow Ball แล้วก็Max Quake นะครับอัด ไคริวไปเลย เขาไม่เปลี่ยนร่างนะครับโอเค ถ้างั้นบัตเด็กก็ลาก่อน กลัวถ้า Play Rough อ่ะแต่น่าจะรับได้สักครั้งนะ ถ้าไม่ได้เนี่ยก็เขินอยู่ อ๋อแต่ก็ยังได้ออกก่อนอยู่ดีนะครับโอเค อาจจะเป็นซาเชียนที่ลงถึกๆมาหรือเปล่า คาริวบวก1เลยไวกว่านะครับ หรือมันน่าจะไวกว่าอยู่แล้วผมก็ไม่ค่อยแม่นเรื่องคำนวณนะแต่เขามี Play Rough จริงๆนะครับอันตรายอยู่นะ ถ้าเกิดว่า Play Rough ออกก่อนเนี่ยคือเขาคือเราจะไม่ได้ตีนะครับแต่ว่าเราได้ Max Quake แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่แต่ว่าที่น่ากลัวก็คือเขายังไม่ได้เปลี่ยนร่างนะครับซึ่งยังมีดาเพากาโอแล้วก็อามาโจใช่ไหมถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ไม่อยากเจอดาเพานะครับ ถ้าเป็นดาเพานี่ยากสุดเลย แต่กิงก้ายืนค้ำอยู่ใช่ไหมได้ speed ที่เยอะกว่า ก็ยังพอได้ตีบ้าง เดี๋ยวผมเอาเนกิกาไนท์มาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเขามี Play Rough นี่หว่า เอาอีกตัวเป็นอามาโจนะฮะโอเค แต่ว่าเขาก็ยังมีเปลี่ยนร่างนะ ยังไงดีสิ อามาโจมีท่า priority ปะ น่าจะไม่มี อามาโจก็ speed กลางๆนะครับเอาเป็นว่าผมก็พยายาม Icy Wind ก่อนแล้วกันให้มันลด speed ไปสักขั้นหนึ่ง แล้วก็ close combat แล้วกันนะ ใส่อามาโจ แต่อันนี้มีความเสี่ยงที่ว่าถ้าเกิด Icy Wind ใส่ซาเชียนวืดนี่ก็ชิบหายอยู่ หรือผมไม่ควรจะโลภมาก แล้วก็ Shadow Ball ปิดเกมไป ผมไม่เสี่ยงแล้วกันนะ <laughs> แล้วก็ close combat นะครับ โอเค โอ้เขาไม่เปลี่ยนร่างนะฮะ ทางนั้นก็ GG ใช้เป็น Triple Axel นะครับ ไป Close Combat อัดไปครึ่งหลอดนะครับ แล้วก็ฟื้นเลือดขึ้นมา เขาได้ตีก่อนนะเอ้ยมันก็ไม่แน่ อาจจะยัง แพ้อยู่ก็ได้นะครับ หรือผมควรจะ Icy Wind วะ เอาละเริ่มเสียใจ ผมมี Dragon Rush นะครับ แล้วก็ Fisher Strength ดูจาก speed แล้วเนี่ย ผมคาดว่าเขาน่าจะไวกว่า โอโนรากอนแน่ๆ อยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมควรจะใช้ท่าอะไรใช่ไหม คือ Dragon Rush ก็ แรงสุดแหละ แต่มันเสี่ยงมากนะครับในการตีไม่โดน แล้วก็ Close Combat อีกรอบหนึ่งนะครับ Power Whip นะ ไปที่ในกิกาไนท์นะครับ ยังรอดอยู่นะครับ เอาวะ ลงมาดี แล้วก็ Dragon Rush โดนนะครับ น่าสนใจนะเขายังไม่ได้เปลี่ยนร่างนะ เอาเป็นว่าเขาไม่เล่นเปลี่ยนร่างแล้วกัน ก็เจออะไรที่ <laughs> หลากหลายนะฮะสำหรับ Casual Battle ก็หลังจากที่เล่นใน Casual Battle ไปหลายๆรอบนะครับ พบว่าถึงแม้จะเป็นใน Casual เนี่ยก็ยังเจอทีมที่เขาเล่นเทพใหญ่นะ โดยเฉพาะทีม Series 12 แบบจะหนักจะเต็มนะครับแต่ว่าดีกรีความเดือดเนี่ยบางทีมก็คงจะไม่เท่าใน Rank Battle นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากเจอทีมที่เขาไม่เล่นเทพใหญ่นะจะได้เหมือนกับทีมที่ผมเล่นอยู่นะครับที่ไม่มีเทพใหญ่ แต่คือความหลากหลายใน Casual Battle เนี่ยคือมันเยอะมากเลยนะครับ นอกจากทีม Series 12 เนี่ยก็ยังมีทีมแบบเทพใหญ่ล้วนนะครับ มีทีมมายาผสม หรือว่าจะเป็นทีมที่เขาไม่ได้ลง EV มาแบบ Competitive นะครับ อาจจะแค่มาลงสนุกสนุกเฉยๆนะครับ คือผมก็คงจะเลือกไม่ได้นะครับว่าทีมที่ผมเจอแบบต่อเนื่องกันเนี่ยจะ มาแนวไหนนะครับ อันที่ผมพอจะทำได้เนี่ยก็คืออาจจะมีการคัดเลือกหน่อยนะครับว่า เกมนี้เนี่ยดูมันน่าสนใจน่าสนุกนะที่จะเอามานำเสนอเป็นคลิปนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรูปแบบของทีมในการเล่น Casual Battle นะครับ ก็สำหรับใน part นี้นะครับก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ